เอฟ ซี ครับผม สวัสดี เอฟ ซี เป็นยังไงบ้าง เอามาตามหา อ่า เสี้ยนไกรสี โอ้ กำลังอยากหดผักอยู่พี่น้องพุ่นกำลังหดผักอยู่ บงผักปลูกผักแซวซาอยู่กำลังจะใส่หนาหนาวกินแปะซะว่าซั่นเด้ โอ้พุ่นธุรกิจเพิ่น ปลูกผักอ้อมบ้านอ้อมเฮียนอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า บ่เห็นหน้าเห็นตาเคียโดนแล้วโดนแล้ว รถไถกับสองคันพุ่นต้นนี่ครับผู้เดียวสองคัน โอ้ มันหลาย รถไถกับครับผู้เดียวสองคันพุ่นพี่น้องมึงดู บ่ธรรมดา นี่ทุกอย่าง โอ้แต่ว่าเคยไปนอกมาต้นนี่แม่นบ่นี่ ไปนอกเคยไปนอกมาบ่
โอ้ไปจะรู้เลย
โอ้ เบิ่งการปลูกผักปลูกหญ้านี่มัน บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง อ่าพุ่น นี่พยงพยางคุ้มย่างดีเลย
นี่ยาปีกายอยู่หรอ
โอ้พุ่นบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา เอาไปขายแล้วก็หลายแล้ว นี่จะเอาไหมแม่นบ่ปลูกไหม ปาดโทษปาดโทษ เอาเป็นจังไดรอติดตามเลขลับมีที่มา มอแล้วเด้พี่น้องงวดว่าคัน ห้าศูนย์สอง เนาะมาตัดออกให้ห้าสองเต็มๆเลย อ่าคือกันเป็นแสนเป็นล้านเพราะว่า เนาะแต่ว่าบางงวดนี่ก็สามตัวแตกเลย อ่า รอติดตามมานำให้แล้วพี่น้องเด้อรอครับผม ผมเนาะแจ้งข่าวด่วน เซียนไกรศรีพี่น้องใครที่รอ ได้ข่าวมาใหม่พี่น้องด่วนเลย เนาะสำหรับ เลขลับ มีที่มา เนาะผู้ใดรอเนี่ยพี่น้องเนาะสำหรับเลของค์แม่ สารคาม เนาะงวดที่ผ่านมาห้าศูนย์สอง อ่าเข้าหาสองเด้อพี่น้องเด้อเข้าเลขซ้ำนั่นครับผมเนาะเลขตัวเดียวชุดเดียว แต่ว่าเขางวดก้อนนั่นก็ให้หกสี่มาเนาะเพิ่นก็จับให้หาหกสี่ก็ออก อ่าสี่ห้า เด้อพี่น้อง เอางวดนี้พี่น้องมีข่าวด่วนเข้ามา เนาะในวิว่าแรงไม่ว่าสั่น เลขมีที่ไปที่มาอยู่พี่น้องรอติดตามแล้วก็เพิ่นจะแจ้งว่า เลของค์แม่สารคามเป็นจังได ได้ยินข่าวว่า กระซิบมาแล้วเด้พี่น้องเป็นจังไดรอติดตาม เนาะสำหรับแนวทาง เส้นเกสี อ่าเพิ่นมาเจอแหล่งใหม่มีที่มาแหล่งใหม่ว่าซั่น อ่า บ่รู้ว่ามาแต่ไส แต่ว่าหม่องนี้ เนาะตามที่จริงตามที่เขาอ่าเคยให้มา ว่าแต่เพิ่นบอกมานี่ มันเข้าเลย อ่าว่าแต่หลุดปากมานี่เข้าเลย อ่า บ่รู้ว่ามาแต่ไสเป็นเลขอีหยังก็ไม่รู้ เนาะเพิ่นไป อ่า เคยเคยได้นำแล้วเนาะ
บอกข่อยถืออยู่
เคยบอกถือหลายงวดอยู่แม่นบ่
บอกกันบอกบอกบอกที่นึงหมดแล้ว
โดนๆถึงจะบอกมันบ่
อืม
โอ้อ้าวมาตามเซียนไกรศรีเอาสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อ้าว เอามาแล้วพี่น้องเป็นจังได เอฟ ซี รอนี่เดี๋ยวเลของค์เมียสารคามเป็นไดแจ้งข่าวดู
หมดแล้ว มือถ่ายหมดแล้ว
เอา
ที่หกหมดแล้ว
เอาบ่ให้ได้มาติ
หมดแล้ว
โอ้
เดี๋ยวไปงานมันเกิดมันอยู่วันที่สิบหก
เอา
ตอนเช้าหมดแล้ว
เออ
สองโมงสามโมงหมดแล้ว
โอ้ โอ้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 
ก็ได้มาก่อนเนี่ยบอกก่อนเนาะ
โอ้ เลขอัน ที่คนลอกค่อยแม่เลขอันองค์แม่สารคามนะ
อืม
ว่าว่าหันห้าศูนย์สองไหมมามือสุดท้ายแม่นบ่
มากคือใจมือออกแล้ว
อ่า เขาเจ้าตัดเอาก็ได้ห้าสองมันมีห้าศูนย์ห้าสองอ่าศูนย์สองเนาะ
อืม
ให้มันตัดเอาเนาะ เอางวดนี้เพิ่นว่าจังไดเพิ่นติดต่อมาไป
บ่บ่
บ่ได้ติดต่อมา
นี่ว่าบอกเพิ่นเพิ่นเกิดเพิ่นเราจะไปการเกิดเพิ่น
วันเกิด
อืมที่สิบหก
โอ้เจ้างวดนี้เจ้าสิไปเองเลย
ไปเลย
ไปฮอดมองเลยวะเถาะ
ไปได้ตีสี่หมดเลย
ไปมื้อไหน
ที่สิบหกเลยตอนเช้า
เอา มื้อเลขออกพอดีต้นน่ะ
อืม
ป้าดเอาวันเกิดเพิ่นสิบหกธันวา เจ้าได้สิไปด้วยตัวเองเลย
ไปเนี่ยนี่น้องน้องสาวเนี่ย
เออเออไปกับอ่าลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นคณะ
อืม
ที่เคยไปนำกัน
หลายคนอยู่
โอ้มื้อนั้นวันที่สิบหกเจ้าสิไปเอาด้วยตนเอง
อืม
ไปพร้อมกับไปเป่าเค้กวันเกิดเพิ่นพร้อม
อืม
แล้วก็จะเอาโชคมาฝาก
นะสองโมงสามโมงสองอีกนะ
โอ้สิไปแต่เช้าเลยแม่นบ่
ตีสี่เพิ่นไป
โอ้จากอุดรไปสารคามนี่ ท่านแม่นบ่ท่านแม่นบ่วันที่สิบหกนี่
โอ้สองชั่วโมงหด
เอ้าบ่แม่นเพิ่นให้มาแล้วบ่
เพิ่นแม่นท่านเขาท่านบอก
เพิ่นว่าวันที่สิบหกวันเกิดเพิ่นเด้อติ
อืม
อ้าวพี่น้องเอ้ยแจ้งข่าวด่วนเลของค์แม่สารคามวันที่สิบหก นัดเจอกันเนาะว่าเพิ่นจะให้ตัวใดมาพี่น้องแต่ว่าวันที่สิบหกนี่สำคัญอยู่เด้อ วันเกิดเพิ่นพอดี อ่า
แม่นอนจริง
อืม เอาแจ้งข่าวสำหรับเลขอ่าองค์แม่ สารคามครับผมเนาะอ่าวันที่สิบหกเซียนไก่สีเพิ่นจะไป เนาะว่าหันเพิ่นกับมีแต่อ่าส่งโทรมาเอา เนาะก็ส่งต่อให้มื้อนี้วันที่สิบหกกันมารอเลย อ่า กดรอไว้เลย บ่
มือที่เด็ดมือที่เด็ดมือ
ฮะ
ที่เด็ดมือนี่
เอา สิบสองสิบสามนี่นี่
สองสามหมื่นจัน
เอออีกสองสามมื้อเท่านี้นี่
อืม
เอากดรอเลยไม่เกินเที่ยงเนาะ
ดูมาเดี๋ยวสามโมงสามโมงเนี่ย
แม่นบ่เอาเพื่อรถแล่น ถ้ามันรถติดลงติดเนาะเฮ็ดจังไดโอ้แต่ว่าเจ้าก็สิไปกับคณะเลย
เออ
จะไปเอาด้วยตัวเองได้อยู่สารคามได้แม่นบ่
อืม
เอาพี่น้องกดรอไว้จังเพิ่นจังสิกิ้งจังออกอ่าทีมงานกดติดตามไว้เลยสำหรับเลขชุดเดียว ให้มาหลายงวดแล้วพี่น้อง อ่ะแต่ว่างวดนี้เป็นจังไดที่ว่ามีข่าวดี
ว่าผมว่าไปนั่น
ไปใช้
ไปก็เจ้าไหมาเป็นมันมดอันส่งกันละ
เลขร่างทรงเฮือน
อืมส่งกันละเพิ่นเลยเขามาได้บอกไปนะ
แรงไหมมันบ่นี่
เคยบอกอยู่สองสองเทียแล้ว สองเทียสามเทียแล้วเปล่านะ
โอ้
ถ้าก่อนบอกข่อยเจ็ดสองออกเจ็ดสองอยู่นะ
โอ้แต่ว่าว่าแต่เพิ่นบอกนี่ออกเลยเป็นบ่
อืม
ว่าแต่บอกมานี่ออกทันที
บอกเลยบอกเลยดิ
แต่ว่าจะบ่ค่อยออก
บ่บ่บ่มันบ่บ่ใครได้หันได้ก็บอกกัน มันมันโอกาสได้โอกาสนะ
เออจะผ่านไปผ่านมาคันเพิ่นบ่บอกเพิ่นก็บ่ว่าจังได
นี่เสียเสียเลยเนาะ
ซื่อๆ
อืมเดี๋ยวจะมันจะเขาได้เลยส่ง
โอ้ แต่ว่า เลขตัวนี้นี่
ชุดเดียวนั่นแหละ
อยู่ดีๆเพิ่นจะรู้ปากว่า
นี่ที่บอกเลยบอกเลยเลย
อ๋อ
เห็นบ่เฮ้ยทำเข้าไปมันเห็นบ่อัน เกือบวันที่อันมันคู่บ่เลยมันออกที่หกบ่
อ่า โอ้วันคู่วันที่สิบหกตี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามจอมจะเป็นคู่บ่
อ่า
เขาเข้าใจว่าเลขเลขที่หกเรามารู้เรื่องเนาะ
บ่รู้เรื่องแล้วก็บ่รู้จักแล้วจักเพิ่นว่าอีหยังแล้ว โอ้ อยู่ดีๆอยากเว้าก็เว้าขึ้นมาแม่นบ่
แบบนั้นแหละมาบ่เลยแล้ว
อ่าเมื่อคืนที่ว่า ได้สั่งเนื้อย่างมากินหาแล้ว
เพิ่นเอามาให้เพิ่นซื้อสั่งมาให้ห้าร้อยเลย
ปาดตัว
เมียกินสองคนกับน้องสาวก็
อยู่ดีๆเพิ่นก็เอาสั่งเนื้อย่างมาให้กินซื่อๆนี่
ส่งหันเฮียนไปเลยส่งหันเฮียนไปเลย
มาส่งให้พร้อม
อืมไปมาแต่ขายของ
แล้วก็ให้เลขพร้อม
ไอ้แรกเขาเขามาเขามาเฮียนนี่เจ้าเนี่ยอยากมั่งคน
ปาดตัวที่โคตรที่โคตรแท้ ฮะยังแต่สิมาจี้ให้กินพร้อมตัวนี่
<laughs> บ่เออ
ฮะ เอามาให้พร้อมฮอดหมองเลย
ใจพร้อมเงินพร้อมเลย
จ่ายเงินให้พร้อม
อืม
บอกเลขไว้พร้อมแม่นบ่
บอกเลยชุดเดียวเลยแหละอยู่ในบริพร้อมเลย
โอ้ ที่โพดแท้เหรอ หืม ปาโทปาโท
เดี๋ยวแหละเฮียนมันบอกตรงนี้มันถือเนาะอันนี้แหละจำเป็นเนาะ
อ่าโดนๆเพิ่นหาเพิ่นอยากให้โชคเข้าเนาะ
อืม
หาเพิ่นเหลือตัวเนาะ
แล้วก้อยบอกไว้เลยเจ็ดสองเลยบอกใครออกออกไอ้เลย
โอ้ตัวเดียว
ตัวเดียวออกอีออกตัวเดียวออกอีเลย
เออ มันว่าอยู่ดีสิบอกกันบ่
บ่บ่บ่มันมันจะบอกบอกอยู่มันมันจะเขาบอกเขาเลย
อ่า
อันส่งเขามันก็บอกเลย
โอ้ อืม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 
แกแม่นกันแม่นกันแกบอกมาอะไรก็แม่คำใจเลย
อ่าว่าแต่บอกเป็นบ่
อืม
อืม อืม โอ้พี่น้องถือว่าอันนั้นอยู่เด้อเอาแต่ว่าเราจะมาทวนเอาอันนี้เลขเส้นไก่สียังยืนยันที่เก่าว่าเลขสูตรเจ้า
ก็เนี่ย
เอานี่เลขสูตรเพิ่น ยัน เอฟ ซี ลืม อ่านี่ตัวที่เพิ่นให้เนาะ
อืม
อ่า อ่าเอานี่คือเลขสูตรเพิ่นได้พี่น้องเด้อไผ่มาตองวดอย่าลืมเด็ดขาด เลขเสี้ยนเพิ่นให้มารอลุ้นว่าองค์แม่สารคามเพิ่นจะให้มาตรงกันบ่
กันที่น้ำหนักเลย
อ่าคันตรงกันจะได้ทื่นนักๆอ่าอันนี้คือแคปหน้าจอไว้พี่น้องเด็กของเซียนไก่สี อ่า เอาแต่ว่าบานเฮาจะมาฟังว่าเลขที่ว่าหลุดมานี่ อ่าเลขร่างส่งคือกันนี่
ต้องกัน
อ่าแต่ว่าบ่ได้ส่งบอกเป็นว่ามีแต่ว่าบอกซื่อๆเออ
บอกบอกมาเลยเนี่ย บอกแล้วเขาบอกถามแล้วบอกบอกอีกดิ บอกแล้วบอกอีกว่าอย่างบอกกัน
โอ้ คันมันหูบ่ดีแน่ก็คือแล้วเลย
เนี่ยเลยทำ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 ถามเก่ากับเขาเพื่อนมันบอกบอกอีก
โอ้ให้ที่เดียว
อืมถ้าบอกเลยพอไม่นี่อย่างหาอร่อยเลย
<laughs> เออทั้งให้เลข
ไอ้อย่างหาอร่อยไปเลยเนี่ย
ทั้งเลี้ยงเนื้อย่างให้อีก
ต้องหามองเลยแหละ
โอ้ เอาเลขหลุดมาแล้วกัน อ่าร่างส่งคือกันพี่น้อง
อืม
อ่าเพิ่นอ่า บ่เว้าหลายดอกเพิ่นให้ไปที่ไปที่มาทั้งเลี้ยงเนื้อย่าง
ให้เลยความดี
อ่า ทั้งปล่อยเรียกให้พร้อม
อืม
อ่าเขาจะ
อย่างที่มันมันมันดวงดีเนาะอย่างนี้เนาะ
เออ เขาเจ้าเคยให้กันมาตลอดนี่พี่น้องว่า
คนกันนี่คนกันคนกับท่าท่าอะไรอยู่ล่ะคนไหน
เอ
คนอื่นมันท่าท่าอะไรอยู่ล่ะ
อ อ่าเป็นร่างทรงเป็นดูดวงดูหยังสิติ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างใครมีปัญหาหยังเพิ่นจะ
เขากันเมื่อ
แก้ให้
เป็นลูกน้องแล้วส่งใหม่คิดว่า
อ
ตัวเซนนอกหืน้าสมัยนั้นเห็นไหม
ม เอาเอาเจ้าเขียนตัวใหญ่ได้เด้อ เพิ่นให้ตัวใดเพิ่นเจ้าจำได้บ่
ได้
ที่ว่าถามบ่บ่เท่เดียว
ตัวที่ไหนจำได้เยอะ
เอ๊
อืม
จำได้เลยบ่
อืม
แต่ว่ามันไปน้ำเนื้อย่างแล้ว
บ่ไม่ไม่กินไม่ได้ไม่กินนี่เลย
ทั้งห่อเนื้อย่างมาให้ห้างให้เลขมันบ่
สร้างอย่างความ
ป้าที่ปวดแท้วะ อืมโอ้ ป้าโธ่
เขียนเขียนเลย
เข็ดแขนรถติ
อืม
นี่บ่เลขที่ว่าเพิ่นอันกระซิบมา
มันบอกว่าออกปากเลยน่ะหนึ่งสองสี่
ป้าโธ่
บอกแล้วบอกอีกแหละตัวสำคัญเดียวเราเลย
ถามซ้ำนี่แล้วเลย
บอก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 เลยบอกที่เดียวเขาว่าไงไหม
บอกเท่เดียว
อืม
โอ้
ปีกายแกบอกเขาอยู่สองเจ็ดเจ็ดสองบอกเขาอยู่กัน
อ่ะตอนเป็นเลขสองตัวเป็นบ่
บอก สองตัวมันถืออยู่
อืม อ่าพี่น้อง บ่พูดมากเนาะสำหรับอ่าเลขมีที่มาเลขอ่าร่างทรงคือกัน อ่าแต่ว่าเป็นคนละทรงเนาะขององค์องค์แม่รอดติดตามวันที่สิบหก
ที่มกจะเท่าเลย
อ่า ตอนเช้าครับผมแต่ว่าอันนี้เพิ่นเลขเอ่อรุดมา
ส่งกันนะ
อ่าเลขส่งคือกัน อ่าฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เอาอย่าลืมตัดพี่น้องหนึ่งสี่หนึ่งสอง เนาะ สองสี่ เนาะแล้วก็สามหากับสองตัวอยู่แล้ว อ่า อันเลขน้อยๆเม็ดเดียวเท่านี้แหละ อ่ากดรอไว้เลยครับผมเนาะสำหรับเลขอ่าห้าศูนย์สองเลของค์แม่สารคามเพิ่นจะเดินทางไป
เนี่ยอันนี้อันนี้คันเขาที่ติดตามให้
อ่าคันมันมาตรงกันโป๊ะตัวนี้แห้งกี่จางคักเนาะ
โอ้ย
ส่งคนละหม่องนอนบ่ อ่าได้คนละหม่องคนละที่มาตรง
ก็เลย ก็เลยจังหวัดเลยเด้อ
อ่า เอา ขอบคุณอ่าแนวทาง เอฟ ซี เนาะที่เพิ่น ให้โชคให้มานเข้ามา อ่ารอติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อ้าว